สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับน้องแนนนี่นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องแนนนี่ก็จะมาพาทุกคนทำโมบายนั่นเองซึ่งอุปกรณ์มีตามนี้เลยค่ะตามน้องแนนนี่มาดูกันนะคะ นี่ค่ะหนึ่ง ไหมพรมนะคะ ลูกปัด นี่นะคะลูกปัดตามสีต่างๆเลยนะคะใครมีน้อยก็ใช้น้อยใครมีมากก็ใช้มากค่ะ และต่อไปนะคะคือ ไหมพรมค่ะทุกคนนี่ค่ะจะไหมพรมเป็นสีอะไรก็ได้นะคะขนาดไหนก็ได้ค่ะต่อไปนะคะเป็นพวงกุญแจเนาะนี่ค่ะเป็นพวงกุญแจลายไหนก็ได้จ้าแล้วเราต้องตัดไอ้ตรง นี้ออกด้วยนะคะทุกคนคือดึงออกนะคะแล้วมันจะได้เป็นรูปแบบแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะต้องมี กรรไกรนั่นเองและต่อไปนะคะเข็มค่ะเข็ม และต่อไป คือแก้วนั่นเองจะแก้วกี่ใบก็ได้นะคะตามที่เราต้องการเลยแล้วต่อไปนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นแบบไหนตามน้องแนนนี่มาดูกันเลยค่ะแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้น้องแนนนี่กับคุณแม่ของน้องแนนนี่ทำนะคะอันนี้แบบ ทำเสร็จแล้วนะก็จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะแบบนี้ ความ ระดับความยาวจะยาวเท่าไหนก็ตาม ที่เพื่อนๆทุกคนและท่านผู้ชมทุกคนต้องการได้เลยนะคะเมื่อกี้เราแนะนำอุปกรณ์ใช่ไหมเริ่มร้อยกันเริ่มร้อยลูกปัดกันเลยนะ โอเค จะ ใครมีสีเดียวก็ใช้สีเดียวได้นะคะส่วนถ้าใครมีสีที่เยอะ เหมือนพี่เนี่ยก็ สามารถใช้ได้นะ ใช้ได้หมดเลย ใครอยากได้สีอะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะคะไม่จำกัดสี นะแล้วก็ไม่จำกัดความยาวด้วยนะคะ ร้อยเลย ยาวเกินไปแล้ว <laughs> ไม่ยาวหรอกค่ะอันนี้แม่พี่ก็อยู่ข้างๆนะคะคอยเป็นที่ปรึกษา โผล่หน้ามาหน่อย โผล่หน้ามาหน่อยเร็วคุณแม่ค่ะ โผล่หน้ามาหน่อย คนดูเขาอยากเจอแม่ตั้งนาน
สู้ๆนะคะปิยธิดา
ไม่ต้องเลือกพี่จุยก็ได้ค่ะ ใครมีสี ใครมีลูกปัดเยอะนะคะก็สามารถ ใช้หลายๆอันแล้วก็เอามาสลับกันได้นะคะทุกคน แต่ว่าใครมีน้อยก็ใช้สีเดียวนะคะ ใครอยากทำตามสามารถทำตามได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะมีชื่อว่าขั้นตอนตัดแก้วอุปกรณ์นี้ก็คืออุปกรณ์ที่มีชื่อว่ากรรไกรนะคะซึ่งกรรไกรเนี่ยเป็นของมีคมฉะนั้นน้องๆอย่าที่อายุต่ำกว่า5 ขวบขึ้นไปนะคะสามารถให้ผู้ปกครองมาช่วยได้เนาะ แต่ถ้าน้องๆใคร ตัดเป็นแล้วก็ตัดด้วยตัวเองได้แต่ต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวอาจจะไปตัดนิ้วตัดมืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะตัดได้ตามสไตล์ของตัวเองเลยนะคะ อยากได้สไตล์แบบไหนก็ใช้สไตล์แบบนั้น นะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะคะ แค่ตัด เฉยๆสำหรับใครอยากติดตามช่อง YouTube ของน้องแนนนี่นะคะเดี๋ยวน้องแนนนี่จะพูดถึง ช่อง YouTube ของพี่ น้องแนนนี่นะคะ แต่ถ้าน้องแนนนี่ทำแบบนี้เสร็จเดี๋ยวจะมาแนะนำช่อง YouTube นะคะ สำหรับใครอยากติดตามช่อง YouTube ของน้องแนนนี่นะคะ ก็คือช่อง B2N Family นั่นเองส่วนช่องทางการ ติดตามของ TikTok ของน้องแนนนี่นะคะก็คือช่อง Angel น้อยนะคะ นี่ก็ได้ อุ้ย ติดผมได้นะคะ บู อุ้ย มันน่ารักมาก น่าอยากชีปองเหรอมาเจอผมก็กิ๊กตุ้งเลยถูกใจแต่เธอ ขั้นตอนการร้อยลูกปัดนะคะต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้สมาธิเนี่ย เข็มอาจจะไปโดนจึ๊ก และอาจจะมีเลือดออก ก็ได้นะคะทุกคนต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก เพราะว่าเข็มมันต้องโผล่ สีเหลือง สีเหลืองไป ตอนนี้แบบเป็นตอนเย็นมากเลยยุงคือกัดแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว แต่เราก็ต้องทำนะคะ เพราะว่า เพื่อ แฟนคลับผู้ติดตาม FC
ไม่ใช่เพื่อส่งคุณครูเหรอคะ
ทุกๆคนแล้วก็ส่งคุณครูด้วย อย่ามัวเต้นอย่ามัวเต้น แฟนคลับและผู้ติดตามทุกคน แต่ว่าแฟนคลับและผู้ติดตามทุกคนต้องกดใจด้วยนะ กดใจกดติดตามแล้วก็ดูคลิปด้วยนะคะ